หากเราไปย้อนดูการแถลงข่าวที่เปิดภาพวงจรปิดในคืนสังหารสารวัตรแบงค์ในงานปาร์ตี้ของกำนันนกนะครับเราจะเห็นว่าตัวละครสำคัญในคดีนี้นะครับคือทีมนะครับรปภ.หรือว่าทีมคุ้มกันของตัวกำนันนกเองนะครับบรรดาลูกน้องลูกสมุนต่างๆที่ต่างพกปืนกันอยู่ภายในงานนะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับบิ๊กโจ๊กใช้คำว่าก็เข้า cover เข้าคุมพื้นที่ชักปืนออกมานะครับเพื่อที่จะคุ้มกันเจ้านายของตัวเองก็คือกำนันนกนะครับ สองตัวละครสำคัญที่เพิ่มโผล่มานะครับที่บิ๊กโจ๊กมีการเปิดเผยนะครับในภาพวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านของกำนันนกเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยครับว่ามีนายเด้งนะครับนายเด้งที่สวมเสื้อสีขาวเนี่ยครับอยู่บริเวณหน้าบ้านคือภาพภาพนี้นะครับปรากฏหลังจากที่มีการลั่นไกยิงสารวัตรแบงค์แล้วพอเสียงปืนดังสิ้นเสียงปืนเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้นะครับเข้าควบคุมพื้นที่ทันทีเข้าปกป้องนะคุ้มกันเจ้านายอย่างกำนันนกนายเด้งเนี่ยเป็นญาติของกำนันนกครับคือมีการถืออาวุธปืนนะครับเราจะเห็นในภาพในที่วงสีแดงเนี่ยคือถืออาวุธปืนเตรียมเข้าไปในบ้านของกำนันนกเพื่อที่จะ cover พื้นที่นะครับคุ้มกันหลังจากที่มันมีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับส่วนคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือนายต๋องนะครับนายต๋องเป็นคนเอาอาวุธปืนนะครับมาส่งให้กับนายเด้ง ซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับถูกดำเนินคดีคุมตัวไปฝากขังแล้วเรียบร้อยนะครับถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับส่วนอีกคนนึงครับก็คือนายหน่องแหละครับมือปืนข้างกายของกำนันนกที่อยู่ภายในงานที่ถือปืนตั้งแต่ช่วงทุ่มกว่าๆเนี่ยนะครับในกล้องวงจรปิดเห็นว่าเหน็บปืนอยู่ที่กางเกงนะครับคือเตรียมคุ้มกันนะครับนายของตัวเองก็คือกำนันนกอ่ะนะครับและในงานนะครับยังมีรปภอีกนะครับรปภที่เออถูกจับและศาลให้ประกันตัวไปเนี่ยก็พกพาอาวุธปืนถือปืนอยู่ในงานเหมือนกันนี่ถือปืนกันเยอะครับและตำรวจก็ถือกันเยอะนะครับเนี่ยผมพามาย้อนดูครับลองไปฟังเสียงบิ๊กโจ๊กครับ
คือหนึ่งรปภนะครับนะแล้วก็ คนในบ้านกำนันนะครับหลังจากที่มีการยิงแล้วเนี่ยนะครับ ชุด ของกำนันทั้งหมดก็เข้า cover พื้นที่นะครับก็เป็นการ รักษาความปลอดภัยกับกำนันว่างั้นเถอะนะครับนะก็ทุกคนก็มีปืนนะครับบางคนก็ชักปืนออกมานะครับนะเช่นอย่างไอ้เนี่ยอย่างไอ้ อย่างไอ้ไอ้เด้งก็ชักปืนออกมานะครับ นะเพราะฉะนั้นหลังจากการยิงแล้วเนี่ยทุกคนก็เข้า cover พื้นที่ทั้งหมดนะครับนะแต่ตำรวจนะก็แตกกระเจิงนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าจับกลุ่มไม่ได้เข้าทำหน้าที่เหมือนที่ผมเรียนนะครับนะเพราะฉะนั้น หลังจากการยิงแล้วเนี่ยนะครับก็มีการช่วยเหลือคนเจ็บก็โดยเนี่ยมีสารวัตรอกของทางหลวงสารวัตรณรงค์ดาบตำรวจต่างๆนะครับที่บอกมี สามสี่ คนเนี่ยนะที่ช่วยแล้วก็มาช่วยซ้ำก็คือช่วยรองวสินทร์รองวสินทร์เนี่ย เขาเดินเดินมาเขาก็ล้มนะครับแต่ภาพเราไม่ให้ได้ดูละเอียดนะครับนะผมก็เล่าให้ฟังแล้วกันรองวสินทร์เขาเดินเดินมาเขาก็ล้มปุ๊บ ลงบน ลานจอดรถเนี่ยแหละนะครับสารวัตรณรงค์ก็เลยเข้าไปช่วยนะเราเอาขึ้นรถนะครับ ครับผม